ชีวิตประจำวันของพระคือวันใหม่ ประมาณสักตีสี่ตีห้าเนี่ย เราก็มาที่ศาลาละ มีผ้าไตรจีวรของเราจากนั้นก็มีบาตร มีบริขารออกมาถึงก็ปัดกวาดทำความสะอาดแบ่งกัน จุดไหนที่พอจะปัดกวาดได้ไปปูที่นั่งที่ศาลาเสร็จแล้วก็ออกไปบิณฑบาตจากนั้นก็มาฉันพอฉันเสร็จแล้วนะกลับไปกุฏิเราก็ต้องเก็บบาตรไว้เป็นที่ทางคล้ายๆกับว่าเราหันหัวไปทางไหนบาตรก็อยู่ทางทางหัวนะไม่ใช่เอาไว้ทางเท้านะบาตรนะพอเก็บบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แปรงฟงแปรงฟันซักพงซักผ้านะ เข้าเดินทางเดินจงกรม ทางเดินจงกรมเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาเราจะอ่านหนังสือธรรมะนิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วก็นั่งภาวนาพักผ่อนตอนบ่ายๆลงมาจากน้ำจากนั้นกลับขึ้นไปกันปัดกวาดอาบน้ำอาบท่ารีบอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จแล้วก็จากนั้นก็เดินจงกรม จุดเทียนเดินจงกรม ทุ่มสองทุ่มเสร็จแล้วก็ขึ้นไปก็ไหว้พระทำวัด พอทำวัดเสร็จแล้วก็นั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธ นั่งเท่าที่จะนานได้เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็สุดแท้แต่นะประมาณสักสามสี่ทุ่มก็เป็นเวลาพักผ่อน อันนี้แหละชีวิตประจำวันของพระ กรรมฐานนะ